มีมติออกมาเป็นไปตามที่คุณพีระพันธุ์ได้ออกเอกสารไปที่กกพ.บอกให้ชะลอการรับซื้อพลังงานพลังงานหมุนเวียนเพิ่มเติมสำหรับกลุ่มไม่มีต้นทุนเชื้อเพลิง
อืม
และขยะอุตสาหกรรมตามแผนการเพิ่มผลิตไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดปี หกห้า ถึงปี เจ็ดสาม ปริมาณรวมตรงนี้นะเอารวมก่อนคือ สามพันหกร้อยหกสิบแปดจุดห้า เมกะวัตต์ไม่ได้มีแค่การชะลอการซื้อไฟฟ้าพลังงานสีเขียวแต่เดี๋ยวจะเสนอร่างกฎหมายใหม่เข้าไปที่สภาด้วยเตรียมเสนอร่างกฎหมายสนับสนุนการส่งเสริมการใช้ไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์หรือที่เรียกว่าระบบโซล่ารูฟท็อปก่อนไปรับชมรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเราที่ประชุมกพช.เมื่อวานนี้นะครับที่คุณพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนั่งเป็นประธานการประชุมแทนท่านนายกแพทองธารชินวัตรซึ่งท่านนายกมอบหมายให้คุณพีระพันธุ์เข้าแทนเนี่ยก็มีผู้ที่เกี่ยวข้องอยู่ใน วงการพลังงานเนี่ยเข้ามาร่วมประชุมด้วยหลักใหญ่ใจความสำคัญเนี่ยจริงๆมีการประชุมหลากหลายหัวข้อมากนะเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานทั้งหมดแต่ที่จับตาดูเนี่ยคือเรื่องของการชะลอพลังงานสะอาด
อืม
ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณพีระพันธุ์ทำหนังสือไปที่สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่ากกพ.บอกให้ชะลอการรับซื้อพลังงานสะอาดที่มาจากแสงอาทิตย์และลมออกไปก่อนแต่ปรากฏว่ากกพ.ไม่ได้สนใจคำสั่งนั้นแล้วก็ประกาศเสนอรายชื่อผู้ที่ผ่านการคัดเลือกที่จะได้รับการซื้อพลังงานลมและแสงอาทิตย์
อืม
เป็นทั้งหมดเจ็ดสิบสองรายออกมา
อืม
ปรากฏพอประกาศรายชื่อออกมาแล้วเนี่ย ก็เกิดความไม่พอใจแล้วว่าเอ๊ะสรุปแล้วขัดคำสั่งคุณพีระพันธุ์หรือไม่นักข่าวก็ไปถามแหล่งข่าวที่เกี่ยวข้องทั้งหมดก็บอกว่าจริงๆแล้วกกพ.มีความเป็นอิสระสามารถประกาศออกมาได้และถ้าคนที่จะสั่งกกพ.ได้ก็อีกอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกพช.ที่มีท่านนายกเป็นประธาน
อืม
ปรากฏเมื่อวานนี้ท่านนายกไม่ได้เข้ามานั่งเป็นประธานแต่ส่งคุณพีระพันธุ์มา
อืม
ซึ่งก่อนหน้านี้จำได้ไหม ประชุมกพช.รอบก่อนนายกกับคุณพีระพันธุ์เนี่ยแบบคือคุยกันนาน
เครียดเครียด
คุยกันเคร่งเครียด
คุย คุยเครียด สาม ชั่วโมง
ใช่
หลักๆก็คือเรื่องนี้แหละ การระงับคำสั่งการ การทำหน้าที่ ตั้งคำถามเกี่ยวกับการทำหน้าที่ของคุณพีระพันธุ์ การออกคำสั่งต่างๆ
นั่นแหละ
ในช่วงเวลาดังกล่าว แนวนั้น
ใช่นะครับ
สามชั่วโมง
ทีนี้การประชุมกพช.เมื่อวานนี้การประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ มีมติออกมาเป็นไปตามที่คุณพีระพันธุ์ได้ออกเอกสารไปที่กกพ.บอกให้ชะลอการรับซื้อพลังงานพลังงานหมุนเวียนเพิ่มเติมสำหรับกลุ่มไม่มีต้นทุนเชื้อเพลิง
อืม
และขยะอุตสาหกรรมตามแผนการเพิ่มผลิตไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดปี หกห้า ถึงปี เจ็ดสาม ปริมาณรวมตรงนี้นะเอารวมก่อนคือ สามพันหกร้อยหกสิบแปดจุดห้า เมกะวัตต์ซึ่งเป็นการชะลอคำสั่งที่กพช.ได้เห็นชอบเอาไว้เมื่อ เก้า มีนาคมปี หกหก
หกหก นะ
คือกพช.ประชุมปี หกหก เดือนมีนาคมวันที่ เก้า เนี่ย
อ่า
เห็นชอบเรื่องนี้
ไปแล้ว
ไปแล้วทีนี้ถ้าจะมีอะไรมาลบล้าง
อืม
มติของกพช.ได้ก็คือมติของกพช.ใหม่นั่นเองดังนั้นเมื่อวานก็เลยยกเลิกมตินี้ชะลอมตินี้ออกไป
ใช่ ชะลอ
เออก็
ชะลอการลงนามสัญญา
ใช่
กับสามการไฟฟ้าเอาไว้ก่อน เพื่อที่จะทำไมชะลอทำไม
ตรวจสอบความ
ดำเนินการตรวจสอบความถูกต้อง มันก็มีคำถามในเหตุผลตรงนี้ว่าอะไรผิดเหรอ
จน นั่นน่ะสิกำลังจะพูดเลย <laughs> คนยังสงสัยอยู่ว่าตอนนี้มันมีอะไรผิดหรือเปล่าแต่ก็ยังไม่มีคำตอบออกมาว่าเอ๊ะมันอะไรผิด
ตั้งแต่มีนาหกหกจนมาถึงจวบจนปัจจุบันผิดตรงไหน
เออ
ที่ต้องกลับไปตรวจสอบความถูกต้องเอออยากรู้
นั่นน่ะสิครับซึ่งโอ้โหมีนาหกหกนี่โอ้โหยังไม่เปลี่ยนรัฐบาลเลยนะตอนนั้น
ใช่
เออ
อืม
นะครับเอาล่ะนะครับการดำเนินงานของกพช.ต่อจากนี้พอสั่งชะลอออกไปเขาทำอะไรบ้าง
ค่ะ
เขาก็มอบหมายให้ฝ่ายเลขานุการไปหารือ สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาช่วงนี้รับงานเยอะหน่อยนะฮะ ในประเด็นข้อกฎหมายและอำนาจหน้าที่ของกพช.
อ่า
ผมก็นั่งสงสัยว่าเอ๊ะแล้วก็มอบเลขาให้ไปหารือหน่วยงานด้านกฎหมายมาคุยว่าอำนาจของตัวเอง มีถึงไหน
<laughs> ทำอะไรได้บ้าง
อ่ะ
อำนาจหน้าที่ด้วยนะ เออ
งงอยู่เนี่ยก็
เออหน้าที่กำหนดอำนาจอ่ะอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูรายละเอียดอ่ะมีหัวข้อนี้หนึ่งหัวข้อ
เอ๊ะแล้วมันมีอะไรผิด ไปดู อ่ะอีกหัวข้อหนึ่ง
หัวข้อที่สองค่ะ
นี่
นายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกพช.ล่ะมีอำนาจพิจารณาแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ก็ข้อเท็จจริงที่บอกว่ามีอะไรผิดปกตินั่นแหละ
หรือไม่อย่างไรก็ไปหารือ อืม
ก็คือให้คณะกรรมการชุดนี้ตรวจสอบกพช.โดยที่ประธานกพช.เป็นคนตั้งคณะกรรมการชุดนี้
อืม
อะไรวะเนี่ยผมก็โอเคได้เข้าใจแหละแต่มันน่าจะมีอะไรผิดพลาดตรงไหนนั่นแหละครับที่ถึงต้องมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบขึ้น
โอเค นั่นแหละ
โดยที่ประธานของกพช.ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบเพื่อตรวจสอบกพช.
<laughs> ตรวจสอบอำนาจให้ตีความขอความชัดเจน
ให้ตีความเออ
เรื่องอำนาจหน้าที่เออแต่ส่วนชะลอเพื่อไปตรวจสอบความถูกต้อง
เออ เอออะไรกันครับเนี่ยก็โอเคไม่เป็นไรนะครับมาดูต้นเรื่องดีกว่า
อ่า ค่ะ
มันมันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็การรับซื้อไฟฟ้าหมุนเวียนหรือพลังงานไฟฟ้าสีเขียวครั้งนี้
อืม
มีอะไรอย่างไรบ้างนะครับอันนี้เราก็เคยรายงานไปแล้วแต่เล่าให้ฟังอีกรอบคือการรับซื้อไฟฟ้าสีเขียวเพิ่มเติมเนี่ยผู้มีการประกาศออกมาจากกกพนะครับเมื่อช่วงสักต้นเดือนนะครับบอกว่าผู้ที่ยื่นขอผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนในรูปแบบ
อืม
Feed in Tariff หรือ เอฟ ไอ ที ปี หกห้าถึงเจ็ดสาม
อืม
ไฟฟ้าสีเขียวสำหรับกลุ่มไม่มีต้นทุนเชื้อเพลิงเนี่ย มีประกาศออกมา เจ็ดสิบสองราย
ผู้ผ่านการคัดเลือกเจ็ดสิบสองราย
ถูกต้องฮะ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า เมกะวัตต์ซึ่งยังไม่หมดนะเพราะว่าจริงๆแล้วมันทั้งหมดมัน สามพันหกร้อย
ใช่
อ่าแต่นี่คือออกมาก่อน สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า
ซึ่งตรงนี้ก็จะแบ่งเป็นพลังงานลมแปดรายแสงอาทิตย์แบบติดตั้งบนพื้นดินหกสิบสี่รายนะคะก็รวมกันเป็นแบบนี้
นี่ ทีนี้เมื่อมีจำนวนรายออกมาแบบนี้ก็มีการกำหนดแล้วกันครับให้ ลงนามในสัญญาซึ่งแบ่งเป็นสองกลุ่ม ลงนามซื้อขายกับใครสามการไฟฟ้า
อืม
ไปลงนามซื้อขายกันแบ่งเป็นสองกลุ่มซึ่งทั้งพลังงานลมและแสงอาทิตย์มีทั้งกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองปะปนกันไปแล้วแต่เงื่อนไขบางคนเคยทำงานร่วมกันมาแล้วมีการเชื่อมกันแล้วก็ไม่ต้องไปรออะไร
อืม
กลุ่มแรกลงนามภายในสิบสี่ อ่าสิบสี่วันหลังจากที่ประกาศ
สิบสี่วัน
กลุ่มแรกนี่ต้องลงนามภายใน สามสิบ ธันวาคมนี้แล้วนะ
อืม
ส่วนกลุ่มที่สองต้องภายใน หกสิบ วัน ไปลงนามวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์เป็นวันสุดท้าย วันวาเลนไทน์ผมจำได้เลยเพราะฉะนั้น สิบสี่ กุมภาพันธ์ปีหน้ากลุ่มที่สองก็จะลงนาม หมายความว่าล็อตนี้ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า เมกะวัตต์ จะมีการลงนามเข้าไปซื้อขายไฟฟ้ากับ สาม การไฟฟ้าครบทุกรายภายใน สิบสี่ กุมภาพันธ์
แต่ แต่ไหม
แต่ตอนนี้เบรกแล้วไง
ชะลอแล้วไง
ชะลอแล้ว
อ่า
ก็ถ้าเป็นผู้ประกอบการก็เอ้า
<chuckles>
มาดูหน่อยแล้วใครได้อะไรไปบ้าง จริงๆมีเยอะนะ เจ็ดสิบสอง รายเปิดหมดไม่ไหวแต่ว่าเรามาดูเป็นกลุ่มธุรกิจแล้วกัน
ใช่ๆ อันนี้เปิดรายใหญ่ๆ ค่ะ
นี่บริษัทผลิตไฟฟ้า
นี่
เอ็กโก
ค่ะ กลุ่มแรกเลยเนี่ยนะคะ ก็ทั้งหมดเนี่ย สิบเอ็ด โครงการด้วยกันค่ะ สี่ร้อยสี่สิบแปด เมกะวัตต์ นี่น่าจะเป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดแล้ว
ใช่
สำหรับที่รวบรวมมา กลุ่มต่อมาค่ะ ลำดับรองกันกุล เอนจิเนียริ่ง เจ็ด โครงการ สามร้อยสิบเก้า เมกะวัตต์ค่ะ ถัดมาเป็น
มี
Global Power Synergy สี่ โครงการ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เมกะวัตต์
มีบ้านปูได้ด้วยนะ เจ็ด เมกะวัตต์นะฮะ มี บีกริม พาวเวอร์ ได้ ห้าสิบเอ็ด เมกะวัตต์ แล้วก็มีอีกหลายบริษัท แต่ที่แน่ๆเนี่ย แต่ละโครงการเนี่ยก็ไม่ใช่เล่นๆนะ
อืม
เพราะว่าบริษัทรายใหญ่ก็ลงมาเล่นด้วยนะฮะแน่นอนอยู่แล้ว
อืม แต่ทั้งหมดเนี้ย stop ไว้ก่อน pause ไว้ก่อน
พอสเอาไว้
โฮไว้ก่อน
ให้ดูเฉยๆว่าเป็นบริษัทไหนได้ใครได้อะไรยังไงบ้าง
ชะลอ อืม
นะครับ ทีนี้หลังจากที่ประชุมกพช.แล้วเสร็จ คุณพีรพันธ์ก็แถลงข่าว คราวนี้คุณพีรพันธ์บอกแบบนี้ฮะ ไม่ได้มีแค่การชะลอการซื้อไฟฟ้าพลังงานสีเขียว แต่เดี๋ยวจะเสนอร่างกฎหมายใหม่เข้าไปที่สภาด้วย
อืม
ซึ่งการประชุมสภามีวันนี้
อืม
ก็จะเสนอวันนี้เลย บอกว่าเตรียมเสนอร่างกฎหมายสนับสนุนการส่งเสริมการใช้ไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ หรือที่เรียกว่าระบบโซล่ารูฟท็อป จะเสนอเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎร ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยให้ประชาชนหลุดพ้นจากภาระค่าไฟฟ้าแพง
อืม
มันก็เกิดคำถามอีกว่า เอ๊ะ แล้วมันคือยังไง อันนี้สนับสนุนโซล่ารูฟท็อป แต่ตัวเองเพิ่งจะไปเบรกโครงการพลังงานสะอาดมา
แล้วมันก็น่าสนใจในเชิงกระบวนการด้วยนะ ว่ากฎหมายที่จะเสนอเข้าสภานี้เนี่ย
อืม
ทำไมไม่เสนอผ่านขั้นตอน step ของครม
นั่นน่ะสิ
คือรัฐมนตรีเสนอร่างกฎหมายให้ครม.พิจารณา แล้วก็เป็นร่างกฎหมายที่ครม.เสนอเข้าสภา อันนี้มันจะดูเป็น
นั่น
process การทำงานของฝ่ายบริหาร
ถูกครับ
แต่ถ้าเกิดว่าใช้อีกขั้นตอนหนึ่งอะเสนอเข้าสภาเลยอะก็เหมือนเหมือนฝ่ายค้านเขาก็เสนอกฎหมายได้
อืม ใช่
ลักษณะเช่นเดียวกันแบบนั้น มันก็จะเป็นอีกคนละช่องทางคนละที่มานะ แล้วมันก็สะท้อนข้างหลังว่าเอ๊ะมันมีอะไรทำไมรูปแบบการเสนอกฎหมายมันเหมือนหรือมันต่างกันยังไง
ใช่ นั่นแหละนะครับ
วันนี้เดี๋ยวค่อยค่อยดูรายละเอียดนะ
ต้องไปดูในรายละเอียดว่าเสนอผ่านกลไกใดนะฮะ
น่าสนใจ อืม
ทีนี้ กฎหมาย solar rooftop ที่ท่านพีระพันธุ์เนี่ยเขาบอกว่าเขาเสนอออกมาเขามีเป้าหมายด้วยการที่ เขาสมัครสมานสามัคคีกันระหว่างกระทรวงพลังงาน ประสานกับกระทรวงอุตสาหกรรม
อืม
รวมไทยสร้างชาติทั้งคู่
อืม
ก็ปลดล็อกให้ประชาชนติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะสนับสนุนให้ประชาชนทุกคนเนี่ยหนึ่งคือไม่ต้องขออนุญาตเยอะแยะ
อืม
และสองคือใครๆก็ติดโซลาร์เซลล์ solar rooftop บนหลังคาได้ เสร็จแล้วเมื่อติดได้ผลิตไฟฟ้าเองได้ ขายให้กับการไฟฟ้าได้ขายให้กับตัวเองให้กับคนกันเองได้บ้านผมผลิตไฟฟ้าเกินคุณนิชนันขาดไฟฟ้าซื้อกับผมไหมถูกกว่าซื้อกับการไฟฟ้า อันนี้คือจะเป็นการเสนอปลดล็อกในส่วนนี้ ทีนี้ก่อนหน้านี้กระทรวงอุตสาหกรรมก็เคยเสนอมาแล้วเป็นร่างกฎหมาย ที่เกี่ยวกับการยกเว้นการผลิตพลังงานไฟฟ้าจาก solar rooftop ทุกกำลังการผลิตที่ไม่เข้าข่ายเป็นโรงงานไม่ต้องขอใบอนุญาต
อืม
นี่ไงเขาทำงาน co กันมาสักพักแล้ว
อันนี้เสนอ เสนอต่อครม.
เออใช่เขาเสนอเสนอเข้าไปต่อครม.ก็กำลังอยู่ระหว่างศึกษาครม.ก็ให้ศึกษาอยู่
ไปแล้ว อืม ค่ะ ส่วนกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานหรือว่าพพ.ก็มีการเตรียมจะเร่งรัดในการออกกฎหมายเพื่อปลดล็อกเรื่องการขออนุญาตติดตั้ง คือลดความยุ่งยากในการขออนุญาตติดตั้งนะคะ
นี่
แล้วก็ปลดล็อกในเรื่องของการขายไฟบ้านต่อบ้าน
ใช่
แต่ว่าดิฉันไม่แน่ใจในเรื่องของมันต้องมีตัว storage ตัวเก็บกักไฟอะพูดภาษาชาวบ้านแบตเตอรี่เก็บไฟอะ
ต้องมี อ่าแบตเตอรี่เก็บไฟอ่ะ
ก่อนจะขาย อันนี้ราคาสูงอยู่นะ
ราคาสูงอยู่ใช่ครับ
คือ ปัญหาตอนนี้ของประชาชนกันแล้วกันในระดับประชาชนที่จะติด solar rooftop เนี่ยก็คือต้องมาคำนวณว่าคุ้มไหมค่าใช้จ่ายที่จ่ายไปกับการใช้ไฟช่วงกลางวัน เพราะมันไม่สามารถเก็บไฟตรงนี้ไว้ใช้ตอนกลางคืน
นั่นแหละ ใช่
บางทีกลางวันไม่มีคนอยู่บ้านเลยอ่ะมันก็ไม่คุ้มกับการติดตั้ง
คือต่อให้มีกฎหมายออกมาถ้าราคาในตลาดยังไม่เอื้ออำนวยก็เป็นไปได้ยากที่มันจะเกิดขึ้นจริง
แล้วบางที อืม
แต่เพียงแต่ว่าเขาจะปลดล็อก step แรกให้ก่อนคือคนกับคนขายไฟให้กันและกันได้แต่ให้การไฟฟ้ามาเก็บค่าสายส่งไฟฟ้า
อืม อืม
เออตรงนี้คือแนวคิดของคุณพีรพันธ์คุณพีรพันธ์ยังบอกอีก
ค่ะ
ปัจจุบันการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ในไทยยุ่งยากซับซ้อนราคาแพงมีหน่วยงานราชการต้องห้าแห่งนะที่เกี่ยวข้องแต่ละแห่งก็มีกฎหมายของตัวเอง
ค่ะ
กฎหมายเราเยอะครับแต่ที่ไม่เคยมีคือกฎหมายสนับสนุนส่งเสริมให้ประชาชนใช้พลังงานจากแสงแดดเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องเป็นผู้ดำเนินการตรวจสอบติดตั้งภายหลังเท่านั้น ลดความล่าช้าในการติดตั้งรวมถึงการประพฤติมิชอบของเจ้าหน้าที่รัฐ นี่ไงตรงนี้แหละที่เขาบอกว่าจะเป็นประโยชน์เพราะว่าจะสามารถ ติดตั้งได้เลยส่วนหน่วยงานรัฐถ้าจะตรวจสอบ ไปเป็นเขาเรียกว่าอะไรตรวจสอบย้อนหลัง ว่าติดตั้งถูกไหม แต่ก็ไม่แน่ถ้าทำแบบนี้ก็มีโอกาสที่ระหว่างการติดตั้งอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นก็ต้องกำหนดเขาเรียกว่ามาตรฐานการติดตั้งและก็ผู้ที่ได้รับอนุญาตที่จะให้ติดตั้ง
อืม
ต้องออกเป็นใบเซอร์ให้เขาอย่างชัดเจนว่าเขามีอำนาจในการติดตั้งอย่างถูกต้องและไม่ผิดกระบวนการ
ค่ะ
ไม่งั้นมีปัญหานะระบบไฟฟ้ามีปัญหาคนในบ้านก็ใช้ไฟฟ้าไม่ได้
และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยการที่มาขออนุญาตติดตั้งจะทำให้การไฟฟ้าเนี่ยรู้ว่าเออจะมีพลังงานที่ประชาชนจะสามารถผลิตได้เองแล้วลดการมาซื้อไฟจากภาครัฐจากการไฟฟ้าเนี่ยลงไปเท่าไหร่มันก็จะถูกนำไป สู่การบรรจุแผนพลังงานในอนาคตเลยนะคะอันนี้มันเกี่ยวข้องนะ
ใช่
เพราะมันต้องคำนวณออกมาทั้งหมดอ่ะ
ใช่เลยนะครับ
อันนี้เรื่องใหญ่นะ
เออเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่มากนะครับซึ่งแน่นอนครับจริงๆคุณพีระพันธุ์ไม่ได้มีกฎหมายแค่ฉบับนี้นะที่อยากจะเสนอเขายังมีอีกหลายฉบับ
เรื่องใหญ่ อืม
ขอดูข้างล่างก่อนแล้วกันนะฮะสามร่างกฎหมายเมื่อกี้นี้เราคุยกันเรื่องของพลังงานแสงอาทิตย์ไปแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
อีกกฎหมายหนึ่งคือร่างกฎหมายกำกับดูแลการประกอบกิจการการค้าน้ำมันเชื้อเพลิง โดย บริบทของกฎหมายนี้มีความต้องการที่จะให้คิดราคาน้ำมันตามต้นทุนจริงแทนการอ้างอิงราคาจากต่างประเทศ
อืม เรื่องนี้พูดกันมายาวนานมาก
เขาต้องการให้มันเกิดขึ้น
อืม
แล้วเขาคำถามคือคุณพีระพันธุ์เขาก็ตั้งคำถามแล้วว่าสุดท้ายตอนนี้ใครเป็นคนคุมราคาของการขายน้ำมันอูจากไฟฟ้าไปถึงน้ำมันแล้วนะ
ค่ะ
อ่ะอีกอันนึงคือกฎหมายการจัดทำระบบสำรองน้ำมันเชิงยุทธศาสตร์อันนี้เพื่อความมั่นคงด้านพลังงาน
ถัดมา ใช่
เป็นอีกหนึ่งกฎหมายแต่ที่แน่ๆ จากพลังงานไฟฟ้าไปดูพลังงานเชื้อเพลิงน้ำมันเนี่ยก็มีปัญหาเหมือนกันในเรื่องของการคุยกับ ผู้ประกอบการคุยกับคนที่ให้อนุญาตเรื่องของการคุมราคาเพราะฉะนั้นสุดท้ายเนี่ยผมก็เลยใส่ไว้ว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งปมขัดแย้งหรือไม่อย่างไร
อืม เพราะการออกกฎหมายในประเทศไทยอ่ะไม่ง่าย
ใช่
ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ต้องบอกแบบนี้คือนอกจากเป็นมติของครม.ของรัฐบาลอย่างแข็งแรงแล้วเนี่ยมันต้องอาศัยมือในสภาในการยก เพราะฉะนั้นสเต็ปของฝ่ายพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันเนี่ยต้องแข็งแรงจริงๆ
ใช่
เป็นมติที่ร่วมกันมาแล้วทั้งหมดของบรรดาพรรคร่วม เพราะต้องไปอาศัยมือในสเต็ปของสภาด้วยถ้าเป็นพระราชบัญญัติอะไรเนี่ยนะคะ
ใช่เลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือร่างกฎหมายที่คุณพีระพันธุ์พยายามจะ
อืม
พูดคุยและอยากให้มันเกิดขึ้นนะครับแต่เราก็ต้องไปดูนัยยะสำคัญว่ามันสำคัญและมันโอเคต่อประชาชนหรือไม่อย่างไรด้วยนะต้องดูข้อได้ข้อเสียเดี๋ยวต้องมีหน่วยงานด้านกฎหมายมาตีความ
ค่ะ
ทีนี้ ย้อนกลับไปที่ปมขัดแย้งของคุณพีระพันธุ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้เราเห็นได้ชัดเจนแหละว่าท่าทีของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานและรองนายกเนี่ยกับตัวพรรคจัดตั้งรัฐบาลอาจจะมีรอยร้าวบางอย่างเกิดขึ้น
เรื่องแรก
ก็เรื่องที่ชะลอพลังงานหมุนเวียนที่เราเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างชัดเจนพอสมควร
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ยังมีเรื่องการระงับการจัดซื้อจ้างงานจ้างเหมาขุดขนถ่ายหินที่เหมืองแม่เมาะสัญญาที่แปดทับหนึ่งโดยใช้วิธีพิเศษวงเงิน
อืม
เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ ล้านที่สหคน Equipment ได้รับเลือก
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สองที่ไปกันคนละทาง
ใช่
มันเป็นเรื่องที่สเต็ปที่รัฐบาลเดินหน้าไปอยู่แล้ว คุณพีระพันธุ์เบรกเบรก
เบรกอีกนะครับ
เรื่องต่อมาแผนพลังงานชาติ
คือ
บรรจุใน พี ดี พี
ตัว พี ดี พี เนี่ยจริงๆแล้วจะมีสัดส่วนของพลังงานที่มาจากฟอสซิล
อืม
และสัดส่วนที่เป็นพลังงานหมุนเวียนหรือพลังงานสะอาดเนี่ยสัดส่วนเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยทีนี้
พลังสะอาด
พี ดี พี ใหม่ออกมาเนี่ยปรากฏว่าแผน พี ดี พี ใหม่ไม่ได้ใส่เรื่องของ คาดการณ์เรื่องของ โอ ซี เอ เข้าไปด้วย ทีนี้ก็ว่ากันว่า โอ ซี เอ เนี่ยมีคนจอง มีคนจองแล้ว
เออ
แต่คุณพีระพันธุ์ไม่ใส่ โอ ซี เอ ลงไปใน พี ดี พี
หรออ่ะแล้วไปใส่อะไรล่ะ
ก็เปลี่ยนไปสำรวจแหล่งผลิตปิโตรเลียมใหม่ในพื้นที่อันดามันแทนอีกฝั่งหนึ่งของประเทศไทยเลย เขาบอกว่าอันนี้ โอ ซี เอ ทำไมไม่รอล่ะ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ กำลังจะเปิดโต๊ะเจรจากันอย่างเป็นทางการแล้วนะ แต่ พี ดี พี ใหม่ไม่มี โอ ซี เอ อันนี้มันยังไงอ่านะครับอีกอันนึงก็คือเรื่องของการค้านการจัดเก็บ
อืม
carbon tax ในเชื้อเพลิงน้ำมัน
อืม
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่า carbon tax วันหนึ่งต้องเกิดขึ้น แต่ในระยะแรกต้องทำยังไงก็ได้ให้ประชาชนรู้สึกว่าไม่ได้รับผลกระทบ
เก็บทางอ้อมก่อน อ้อม ๆ
ก็มีการปรับเปลี่ยนในการจัดเก็บไปกับจัดเก็บผ่านเขาเรียกค่าการปล่อยสารพิษใน
น้ำมัน
คาร์บอนในน้ำมันเนี่ยแหละแต่สูตรการคำนวณทำให้ราคาน้ำมันโครงสร้างไม่ได้ปรับเปลี่ยนมากนักเดิมทีจริงๆจะเข้าครม.ตั้งแต่สี่ธันวาคมเชื่อไหม
อืม ค่ะ
จนครม.รอบสุดท้ายไปแล้วไม่ได้เข้า
อืม
และก็ต้องรอปีหน้าว่า carbon tax ล็อตแรกของไทยจะออกมาอย่างไรและเรื่องนี้คุณพีระพันธุ์ก็ไม่เห็นด้วยเหมือนกัน
อันนี้ยังไม่นับรวมกับเบรกในเรื่องของกรรมการสรรหา
นะครับ
จำได้ไหม
อ่า
กกพ
เออกรรมการสรรหา
กรรมการสรรหาของกรรมการสรรหาอีกทีหนึ่ง <chuckles>
กรรมการสรรหาของกรรมการสรรหาก็ประธานกกพ
คณะ ใช่เออ
เออ นะครับอันนี้ก็ไม่เห็นด้วยอีกก็เบรกอีก
ใช่ใช่
อ่ะนะครับถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์มจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ